ถ่ายวิดีโอเหรอ
ใช่ค่ะ น้องเหรียญฮัวฝึกเล่นนะคะ
เขาอยู่บุญดาว บ้าน
อยู่
อยู่บ้านทางแขวนเหรอ
ค่ะ
อยู่หรือปหนึ่งหรือเปล่า
มา อันนี้มันสามสิบเท่าพี่วะเนี่ย
ค่ะ
ของพี่ของพี่สามสองมันจะยาว
อา ทรงตัวได้แล้ว
แต่แผ่นมันจะกว้างมันเป็นตัวสกู
ทรงตัวได้แล้ว
พี่ซื้อมาพันกว่าบาทแต่พี่มันให้ลองอ่ะ สามสอง ไม่ถ้าพี่มีแผ่นเปล่าแต่ถ้าสนใจพี่ขายต่อแค่ห้าร้อยพอก็ค่อยผ่อนเนาะ
ตอนกี่โมงแล้วครับ
Hi Hello
พี่ซื้อมาพันกว่าเนาะ
อ่า มีคนเข้ามาชมนะคะ พี่เปตองเหรอคะขอบคุณมากเลย
สนใจแต่
พี่เปตองเข้ามาชมนะคะ
ถ้าอยากได้แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร
ตอนนี้ อยู่ที่ลานย่าโมนะคะ
สามสองสามเอสแล้วก็สาม
คนยังไม่ค่อยมากันนะคะ
เพราะว่าฝนตก
พี่ซื้อมาลองกับตัวเองเนาะ
วันนี้ฝนตกนะคะ แต่บรรยากาศดีมากเลยเย็นๆนะคะ
สามเอสก็พอดีแต่แค่นี้ช่องมันจะลบสามสิบ ความเทียบมันสูงเอง
อ่า วันนี้น้องเหรียญฮัวมา
เราขอเซิร์ฟคืนได้ไหม
ฝึกเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะคะมาขอยืมพี่ๆพี่ๆเพื่อนๆเล่นนะคะ
แรมตัวนี้อ่ะ ร้อยเซนที่สองตัวแปดสิบเซนความสูงนะ ร้อยเซนก็ประมาณนี้วะ
เริ่มทรงตัวได้แล้วนะคะ
ไปยืนเนี่ยก็เสียวว่าไป พี่สูงร้อยหกสิบ
คุณแม่ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องนะคะ
ไปยืนมันที่บอกเสียวว่า
<laughs> แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ หนูไม่ใส่แมสล่ะลูก หนูใส่แมสด้วยนะคะ สนุกไหมคะ
น้ำท่วมทุกอย่าง แป๊บหนึ่ง
อ่า ไหนดูสิคะพี่เปตองเขียนว่ายังไง
กำลังเบรกเบรกไว้ผมสเก็ตบอร์ดอยู่
ก็อยากออกไปเล่นหน้าอำเภอนะครับ แต่กลัวฝนครับ อ๋อ ค่ะ ไว้วันไหนมาเจอกันนะคะพี่เปตอง
แล้ว Her name's Beitong.
No no another person coming in my YouTube channel.
Oh.
Uh, the name, the channel is Petong T V. So I speak with him.
Oh.
Uh-huh.
Hi.
<laughs> Hi. So you want, you want to say hi? Hi.
Hi.
<laughs>
And I play surfboard for only one year.
Mm-hmm.
And that's a lot.
อ่า เด็กๆก็สนุกกันเลยนะคะเนี่ย
And I can speak English, 'cause I studied English when I was three years old.
เย
Yay!
้ คุณแม่ก็ได้ฝึกหัดภาษาอังกฤษกับน้องกรนี่แหละค่ะ
When did you learn?
<laughs> อ๋อ เพราะว่าคุณแม่ก็ไม่ค่อยได้พูดภาษาอังกฤษนะคะ <laughs> ได้มาคุยกับเด็กๆ แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้รื้อฟื้นภาษาเหมือนกันค่ะ You speak very well.
I think you should stand up.
อือฮึ They they teach together.
First thing, let me go and get the
อ่าส่งตัวได้แล้วนะคะ น้องเหรียญฮัว อ่า น้องเปตองบอก แอดมินพูดภาษาอังกฤษเก่งจังเลยครับ ฝึกไว้ค่ะลูก ลูกต้องฝึกไว้นะคะ ภาษานี้สำคัญมากๆเลยค่ะ การสื่อสารนะคะ เราสื่อสารได้หลายภาษา เราก็จะมีโอกาสติดต่อกับผู้คนได้มากมายนะคะ
And I'm a professional.
<laughs> คุณแม่ก็อยากจะส่งเสริมให้เด็กๆพูดภาษาอังกฤษเก่งๆนะคะ
มามาดูนี่
<laughs> What do you do? <laughs> How to play skateboard? How to play surf skate?
No,
<laughs> ดูเด็กๆเล่นนะคะ The new way to play surf skate.
No, that's not, that, that's actually not a new way.
<laughs> Not an
That's actually a dangerous way.
oh, dangerous way.
Up it, up it.
What?
The,
A bit because
this is why, because people who play surf skate, they go very fast, but they are very slow. So
ah
people that are playing fast might get an accident.
attack. Yes, attack them. That's right.
Hit, hit them
I hit them.
un,
Yeah.
until they have a bruise or something like that.
อ่า นี่เป็นวิธีการเล่นที่อันตรายนะคะ น้องบอก เพราะว่าคนอื่นมาเร็วๆแล้วจะชนเอาก็จะทำให้น้องเจ็บตัวได้นะคะเหตุผล
อันตรายนิดหน่อย Yep.
Yep yeah อ่า
Or like,
นั่นไง นั่นไงอันตรายมาก
or, or like this. Or like this. Somebody's just playing, right?
Can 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 you teach teach them in Thai? Okay.
Uh, I think they, they, they two should just teach, teach each other, 'cause
<laughs> <laughs> Okay, I I will teach them by myself. Thank you so much.
Are you sure that you know how to play?
No, I don't know. <laughs>
Then, uh, then, then, then let the little one teach her how to play.
Mm-hmm.
'Cause she is still a beginner.
Ah, yes.
'Cause when the little one was standing, right, she was standing like this
Ah, so
at the frontest.
ah, I know.
And that's not good. 'Cause
Gone, gone, you can teach how to play skateboard, okay?
surf.
Oh, surf skate, okay. I mistake. How to play, how to play.
And how you're gonna play
Yes,
is the first you have to
just a basic, okay?
balance.
Just a basic, basic.
Balance. Yes, I know the basic.
Uh, basic. You you explain first one, first step.
First, first step is balancing. Is you have to get on your board. You have to
Uh-huh.
this. You can do it. That's good because
Uh, I, I want to know uh, I want to know how different surf skate and skateboard.
it how oh okay. Surfboard is like this, right?
อ่า
Skateboards cannot turn it like this.
อ๋อน้องน้องอธิบายว่าถ้าเซิร์ฟสเก็ตจะสามารถขยับหัวมันใช่ไหมคะลูก
Yeah.
ตั้งขึ้นให้ดูหน่อยครับ อ่า
Here's mine.
กลายเป็นคลิปให้ความรู้เรื่องเซิร์ฟสเก็ตไปแล้วนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเซิร์ฟสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตเพราะว่าตรงหัวนี้มันสามารถเคลื่อนย้ายได้
Like the surf in the water.
แต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดจะ fix อยู่กับที่ใช่ไหมคะ ตัวนี้จะขยับเขยื้อนซ้ายขวาไม่ได้ใช่ไหมคะ
Yes, they could only. If I had a surfboard, I could.
อ่า ถ้าเป็นตัวนั้นจะเป็นอะไรนะคะ เป็น
Skateboard.
เป็นสเก็ตสเก็ตบอร์ด โอเค
That was an ollie that was not correct, but, but still, I can still, I still can't do that yet.
อ่าฮะ น้องคะ น้องคะ ขอดูหัวมันหน่อยได้ไหมคะ <laughs> ตรงไหนหัวตรงไหนท้ายมันนะคะ
ได้ได้สองด้าน
ได้ทางอ๋อ ได้สองด้าน ก็คือมันจะ fix อยู่กับที่ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า มันจะไม่ขยับเขยื้อน ตัวนี้เรียกว่าสสเก็ตบอร์ด
สเก็ตบอร์ดครับ
โอเค ตัวนี้จะสเก็ตบอร์ด โอเค ขอบคุณค่ะ <laughs> ก่อน โอเค Can you start again? Teach again, okay?
Okay.
And then after that,
After the balancing,
uh-huh.
you'll just be
How, how to stand on the board?
how to stand on the board, right? If if you're a beginner and you have never played before, just get your hands on the pole and try.
<laughs>
Uh, let me show you first.
น้องก็บอกว่าเราจะต้องพยายามทรงตัวให้อยู่บนบอร์ดให้ได้นะคะ
If you still have never played before, you can stand on the pole and get your hands on the pole and then yeah.
<chuckles>
And if you
น้องก็บอกว่าจะต้องพยายามยืนให้ได้บนพื้นเรียบๆใช่ไหมคะ
yes.
อ่า น้าแปลถูกนะ
But first, let me turn for a second. And then the next thing is you're gonna be you're gonna be crouching down. Why you have to crouch down is when you're going fast, right? You cannot take control. So you have to crouch down for more balancing.
อือฮึ ม้าพยายามจะทำความเข้าใจตามนะคะ <laughs> บางคำน้าก็แปลไม่ออกนะลูก <laughs>
Yeah, so I could say
So so you can explain in in เอ่อ in Thai?
ก็คือจะให้ย่อลง เพราะว่าตอนที่กำลังไปเร็วใช่ไหม ก็จะทรงตัวไม่ได้จนเลยก็ต้องย่อลง
ค่ะ อ๋อ ควรจะต้องย่อลงด้วย เวลาที่เรายืนบนบอร์ดแล้วจะต้องมีการย่อตัวด้วย เพื่อให้เราทรงตัวได้อยู่ใช่ไหมคะ
ตอนนี้ผมเล่นไปแล้วส่วนผมจะลองให้ดู
อา ค่ะ อ่า พอเราทรงตัวได้แล้วเราต้องมีการย่อตัวด้วยนะคะโค้งอ่า
ไปไม่ได้ใช่ไหม
ขา งอเข่าด้วยนะคะ
แบบเร็วเกินใช่ไหม
ส อ่า
ย่อเขาเลยได้ทรงตัวง่ายกว่า
อ๋อ ถ้าอยากจะไปเร็วๆให้ย่อตัวด้วย มันก็จะไปได้เร็วขึ้นเหรอ
ง่ายตอนที่ว่ามันก็ยังไปเหมือนเดิม แต่แค่ย่อลงไว้ทรงตัว
อา ค่ะ คือเราควรที่จะต้องมีการยืดตัวด้วย แล้วก็ย่อตัวด้วย เพื่อการทรงตัวให้อยู่ได้นานๆ ใช่ไหมคะ
ถ้าทรงตัวได้ก็แค่ยืดตัวแบบนี้ก็ได้
ค่ะ
แต่ถ้าทรงตัวไม่ทรงตัวไม่ได้เพราะว่าไปเร็วมาก ก็จะย่อลงแบบนี้
อา
แต่ถ้าเป็นคนที่ลงภูเขาใช่ไหมเขาต้องเร็วมาก แล้วเขาอยากไปแล้วเขาอยากให้ไปเร็วขึ้นเขาต้องทำแบบนี้กัน
อ๋อ ตอนลงเนินเขาใช่ไหมคะ
ใช่
อา แล้วก็ให้ทรงตัวอยู่
ว่า
แล้วก็เพิ่มความเร็วด้วย ให้ใช้ท่านั้นค่ะ
ตอนนี้จะไป step สอง
อ่า สเต็ปสองคือ
คือการไถ
การไถเท้านะคะ
มันมีมันมีสองวิธีถ้าให้มันยากก็จะเป็นแบบนี้
อ่า ถ้าให้มันยากเป็นวิธีนี้นะคะ ไถๆไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ เดินตามน้องนะคะ ไถๆไปเรื่อยๆค่ะ จะทันไหมคะเนี่ย <laughs> น้องบอกให้ไถๆไปเรื่อยๆนะคะ ฝึกไถใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า ให้ฝึกไถนะคะ
และและและก็ step สองแต่ง่ายมากก็คือจะทำแบบนี้ เหมือนการเดินเลย
เหมือนการเดินแต่เป็นการฝึกการทรงตัว ไถ ฝึกไถให้ปลอดภัยใช่ไหมคะ อ่า ให้ทำวิธีนี้นะคะ ทำท่านี้เลยนะคะ เป็นการฝึกไถ อ๋อ เมื่อกี้แบบเร็ว อันนี้แบบช้า
ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นแบบว่า ทรงตัวทรงตัวไม่ค่อยไหวแบบนั้น มันไว้แบบเก่งกว่าเดิมนิดหน่อย
อา ค่ะ ถ้าเก่งแล้วก็ให้ไถเร็วๆได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วต่อไปก็คือตอนที่ตอนที่ไถได้ประมาณหนึ่ง ประมาณสองสามวันใช่ไหมก็จะลองขึ้นให้ได้
ค่ะ
ก็คือจะทำแบบนี้
อ่าเมื่อ
ทางลงอันนี้เป็นทางลงเราจะทำแบบนี้
ค่ะ
เบาๆเพราะว่าการทรงตัวมันจะยากแล้วเดี๋ยว
เมื่อเราไถได้แล้วเราพยายามยืนสองขาบนบอร์ดให้ได้นะคะ
แล้วแล้วถ้าจะห้ามห้ามยืนขาแบบนี้
อ้าวห้ามยืน
ขาเนี้ยไม่ใช่
ห้ามยืนขา ต้องยืนยังไงคะ
ต้องยืนแบบนี้ให้มันให้เป็นแบบนี้
อ่า แล้วให้ขยับขาให้เป็นแนวทางเดียวกัน อ่า
แล้วพอทำแบบนั้นได้แล้วก็ก็ก็ลองฝึกหลักฝึกหลายวันก็จะทำได้แล้ว
อ่า แล้วให้ทำซ้ำๆตามสเต็ปนี้สามขั้นตอนซ้ำๆนะคะ
แล้วแล้วถ้าอยากแล้วผมเล่นมาหนึ่งปีแล้วส่วนเล่นเป็นส่วนก็เล่นให้ดู
ค่ะ อ่ะ ทีนี้น้องจะเล่นให้ดูแล้วนะคะอ่า ทั้งย่อตัวทรงตัวโค้งนะคะ งอขาย่อเข่าด้วยนะคะ
จะคิดว่าทำไมผมย่อแบบนี้ใช่ไหม
อ่า ทำไมต้องบิดตัวแบบนั้นด้วยนะคะ
อันนี้ของผมมันมันเป็นเซิร์ฟไว้ความเร็ว
อ๋อ
ส่วนตัวส่วนมันจะยากนิดหน่อยฉะนั้นผมก็ต้องตอนผมย่ออยู่ใช่ไหมต้องย่อแล้วต่อไปสะบัดย่อสะบัด
ย่อแล้วสะบัด
แล้วแล้วแล้ว
ย่อแล้วสะบัดนะคะ
อันที่ว่ามีอีก step step หนึ่งมีอีกสอง step ที่ที่ผมเพิ่งรู้ก็ก็คือตอนที่การทำไปแล้วใช่ไหมก็คือลองฝึกลองฝึกยังไม่ใช้แขน
ค่ะ ค่ะ
ตอนตอนที่เสร็จแล้วใช่ไหมไป step ต่อไปก็จะลองไถใช่ไหมไถแขน
อ๋อ น้องบอกว่าพอขึ้นสเต็ปได้แล้วนะคะ ขึ้นบนบอร์ดได้แล้ว ให้ลอง
ตอนที่แกว่งแบบนี้แกว่งแบบนี้ก็แบบเลี้ยวแบบนี้
แกว่งแกว่งแขนไปมาด้วย อ่า พยายามลองฝึกแกว่งแขนให้ไปมา
ฝึกประมาณเป็นหนึ่งสัปดาห์ลองดูว่าทำได้ถ้าทำได้ก็เรียกว่าเก่งแล้ว
อ่า ให้ลองสักหนึ่งสัปดาห์ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ เมื่อทรงตัวอยู่บนบอร์ดได้นะคะ อ่ะ แม่ลุงก็แปลกใจเลยนะคะ <laughs> กลายเป็นคลิปสอน <laughs> สเก็ตบอร์ด
เซิร์ฟบอร์ด
ขอบคุณ อ๋อ เซิร์ฟสเก็ต เซิร์ฟบอร์ด โอเค
ที่
ค่ะ
แบบแต่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดจะมีแค่สามสาม step อันที่ผมโชว์ให้ตอนตอน
ครับ ได้ครับ <laughs>
ผมไม่รู้จะพูดว่าอะไร
ค่ะ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ตกลงนี้มันเรียกว่า เซิร์ฟสเก็ต
สเก็ต
โอเคค่ะ
อีกอีกอันหนึ่งที่ที่มีที่มีตูดตรงนี้เป็นทรงกลมสองด้าน เรียกว่าสเก็ตบอร์ด
อ๋อ ถ้ามันด้ามมันเท่ากันทั้งหัวทั้งท้ายเหมือนกัน เรียกสเกตบอร์ด
แล้วถ้าสเก็ตบอร์ดมีมีล้อใหญ่เหมือนของเซิร์ฟใช่ไหมจะเรียกว่า cruiser board
โอ้โฮ ถ้า ถ้าเซิร์ฟสเกตใช่ไหมคะ เอ๊ย มไม่
นะครับ
ถ้าเซิร์ฟสเกตหรือสเกตบอร์ดนะ
อันนี้เหรอ
ไม่ ที่ล้อใหญ่แล้วจะเรียก Cru
cruiser
อ่า Cruiser Cruiser จะเหมือนเซิร์ฟสเกตหรือสเกตบอร์ดนะคะ
ไม่ cruiser จะเหมือนสเก็ตบอร์ดแต่แค่มีล้อใหญ่กว่า
อ๋อ จะล้อใหญ่กว่านี้อีก ถ้า Cru
ไม่ไม่ล้อใหญ่เท่า surfboard นั่นแหละ cruiser ก็แค่เหมือนสเก็ตบอร์ดแต่แค่ถ้าเป็นสเก็ตบอร์ดจะมีล้อเล็กแต่ cruiser จะมีล้อใหญ่เท่าของ
อืม
surfboard
ค่ะ โอ้ ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยวัน นี้
And you're making a YouTube channel?
ฮะ My channel DCR Healthy Food <laughs>
Oh. Seriously, so what are you doing here?
คนละเรื่อง เลยใช่ไหมคะ คนละเรื่องเลย
Oh, I didn't know that.
ค่ะ
And if you still can't do it, just like like this.
อะฮะ
But but when there's not a lot of people around you,
อือฮึ
like zero people.
<chuckles> ตอนนี้ไม่มีคนเลยนะคะ น้องบอกว่า ถ้าเกิดว่าเราเล่นแบบนี้มันอันตรายมากนะรู้ไหม เพราะเดี๋ยวคนมาชนได้ แต่ตอนนี้ไม่มีคนเลย <chuckles>
And don't go in water. And if you scratch it in here, right, it will be rusty. ก็คือมันจะผุข้างข้างในมันต้องเกิน
อา ถ้าเล่นไปนาน ๆ ใช่ไหมคะ
ไม่ ถ้าถ้าน้ำเข้าไปใน
อ๋อถ้าน้ำเข้ามันก็จะเกิดสนิม มันก็จะเล่นไม่ได้ มันก็จะติดขัดใช่ไหม
ใช่เพราะเพราะว่า
ไหนดูสิคะ
ของของ
มันเป็นน็อตใช่ไหมคะลูก
ใช่
อา
ถ้าคิดว่าน็อตมันไว้ทำอะไรใช่ไหมน็อตมันไว้ทำให้ล้ออยู่ นี่ เอาออกไม่ได้เลย
ค่ะ
แต่ข้างหลังอันนี้มันเป็นเพราะว่าของผมมันเป็น เอส เจ็ด ทัก เอส เจ็ด จะหาเจอได้แต่
น้อง
ซี เอ็กซ์ สี่
อ้อ ค่ะ อันนี้ให้น้องให้ความรู้เลยนะคะ คุณแม่พูดไม่ได้เลย อะฮะ ค่ะ โอเค งั้นขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ความรู้ในวันนี้นะคะ <chuckles> โอเค ฝากช่องหน่อยเนาะ เดี๋ยว กลับหน้าจอยังไง?
อ่า โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง DCR Healthy Food ให้แม่ลุง น้องเหรียญหัว เฮียเล้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Today was a fun day too.
Yes, fun day.
But only one thing, it was raining.
อ่ะ yeah Bye.